สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ พาทีมงานออกงานกันแล้วครับ ไม่ไหวแล้ว <laughs> สถานการณ์ชายแดนก็ยัง ยังไงล่ะ ยังไม่ 100% นะครับ ยังมีตึงกำลังหรือว่าต่างคนต่างจ้องกันอยู่ <laughs> คนที่ลำบากก็คือคนที่อยู่ชายแดนครับ ต้องเตรียมความพร้อมเสมอ ที่ผ่านมาก็ ผมไม่ได้อพยพนะครับ ให้แต่ลูกเมียแล้วก็หลาน อพยพ ไปอยู่บ้านพี่สาวครับ ตัวเองก็อยู่เฝ้าของ อยู่ช่วยหมู่บ้าน ดูแลความปลอดภัยในหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าโจรขโมยก็เยอะ เขาจะถือโอกาสช่วงที่ชาวบ้านลำบากกันนะครับ พวกโจรพวกขโมยนะ ลักเล็กขโมยน้อย ก็เลยต้องอยู่ช่วยกับทีมงานชรบทีมงานผู้ใหญ่บ้านนะครับ คอยระวัง รอบนี้นี่ลูกปืนตกแถวบ้านนี่หลายลูกเลยครับ ที่ระเบิดก็น่าจะที่แตกก็น่าจะประมาณ 5-6 ลูก แล้วที่ไม่แตกอีกก็หลายลูกนะครับ โซนบ้านกรวด ติดอำเภอนะครับ บ้านผมจะอยู่ติดอำเภอนะ ติดอำเภอติดโรงพยาบาล ปกตินี่ ไม่ค่อยมาครับโซนบ้านผมนี่ลูกปืนจะไม่มานะ ปี54นี่ไม่ตกตกแต่โซนนู้นโซนบ้านกรวด แถวแถวตะเมียงครับ แต่รอบนี้นี่มาถึงบ้านเลยครับเลยบ้านไปหน่อย แถวแถวบ้านอาจารย์ชาย ชายบ้านนา ดีที่ว่าโซนบ้านกรวดนี่มีของดีครับ <laughs> มีของดีคอยคุ้มภัย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะ เพราะว่าตกไม่แตกก็มีนะครับ ตกกลางบ้านเลย คนอยู่เต็มแต่ไม่แตก แต่ที่ตกก็ตกตามทาง ตกลงข้างทางหรือว่าตามทางตามทุ่งนานี่แตกนะครับ แต่ตกลงกลางบ้านไม่แตก บารมีหลวงปู่ครับ ตอนนี้ก็ปาไปเกือบจะเดือนแล้วครับ เหตุการณ์นี่ยังไม่น่าไว้วางใจนะครับ ตอนนี้ เหตุการณ์ยัง ส่วนป๋าตุงนี่โอ้ได้ข่าวว่าไปไกลมากครับอพยพ นู่น สารคามร้อยเอ็ดเลยครับ สงสัยแกกลัวมากครับ เพราะว่าแกบอกว่าอยู่โซนเมืองไม่ปลอดภัยใช่ไหม <laughs> โซนบุรีรัมย์ไม่ปลอดภัย ก็เลยต้องไปไกลๆหน่อย ก็ให้กำลังใจหน้าแนวนะครับหรือว่าทหารทุกท่านนะครับที่คอย ดูแล อธิปไตยของไทยเราครับ เราเคยมาทำรอบหนึ่งแล้วครับตรงนี้ วันนี้กลับมาเก็บงานครับอีกรอบหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ